ภูตาลัยบทที่สอง จารวีใจเต้นแรง ภาวนาให้เสียงกุกกักเป็นเสียงหนู แต่สัญชาตญาณบางอย่างบอกกับหล่อนว่าต้องเป็นคน คนแน่ๆ แต่ใคร มัน หล่อนนึกถึงคำพูดของบิดากับอาวิรัต มันจะต้องมาเอาของ จารวีอยากรู้ จะมาเอาอะไร จารวีรวบรวมความกล้าลุกจากเตียง และสิ่งที่หล่อนไม่ลืมก็คือปืน หล่อนถือปืนแน่น เชื่อว่าปืนจะทำให้หล่อนปลอดภัย หญิงสาวย่องออกจากห้อง ผ่านห้องของบิดา ซึ่งเงียบสงัด แสดงว่าบิดาและมารดาหลับไม่รู้เรื่อง ห้องสมุดอยู่ติดกับบันไดที่จะลงไปชั้นล่าง หล่อนยืนอยู่ที่หน้าห้องสมุดแล้ว แน่ล่ะ เสียงกุกกักมาจากภายใน ข้างในมีคน คนที่กำลังรื้ออะไรบางอย่างในนั้น หล่อนกึ่งกลัวกึ่งกล้า กลัวนั้นกลัวแน่ แต่กล้าเพราะอยากจะรู้ หล่อนจะถามมันว่า มันเป็นใคร และมาเอาอะไรที่นี่ จารวีค่อยๆเอื้อมมือแตะลูกบิดประตู แทบไม่ต้องบิด เพราะประตูเปิดคาอยู่แล้ว หล่อนแง้มนิดๆ แล้วแนบใบหน้ากับช่องประตูเล็กๆ ภายในมืด หล่อนค่อยๆมองจนคุ้นกับความมืด หัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อสายตาปะทะกับร่างในชุดดำ ร่างนั้นหันหลังให้จารวี กำลังรื้อค้นภายในห้องจนกระจัดกระจาย หล่อนเชื่อว่ามันเป็นคนเดียวกับเมื่อคืนนี้ มาถึงขั้นนี้แล้ว หล่อนสูดลมหายใจลึกๆ เพื่อจะให้ผ่อนคลายความเครียดลงได้ ค่อยๆผลักประตูให้เปิดออกทีละน้อย ทีละน้อย โชคดีที่ประตูไม่มีเสียง จารวีหลบเข้ามาภายใน ยืนห่างจากมันประมาณห้าเมตร มันกำลังรีบร้อนกับการค้นหา ทุกซอกทุกมุม โต๊ะของบิดาถูกเปิดออกทุกลิ้นชัก หญิงสาวเฝ้ารอดูอยู่อึดใจใหญ่ๆ มันยังค้นไม่พบ และหล่อนก็ไม่รอต่อไป หล่อนมีปืน มันล่ะ จารวีพยายามเพ่งมันในความมืด อาวุธของมันคือมีดสั้นที่เหน็บอยู่ข้างเอว มีดหรือจะสู้ปืน หล่อนอุ่นใจขึ้นเล็กน้อย ค่อยๆยกมือขึ้นอย่างช้าๆ ใจสั่น เต้นแรงด้วยความตื่นเต้น สูดลมหายใจยาวอีกครั้งก่อนจะตวาด หยุดนะ มันสะดุ้ง แต่ยังหันหลังให้หล่อน แกเป็นใคร มันเงียบ ไม่ตอบ ฉันถามว่าแกเป็นใคร เงียบ แกจะมาเอาอะไรที่นี่ หล่อนเปลี่ยนคำถามเผื่อมันจะตอบ แกไม่ได้ยินหรือ จารวีกัดฟัน มันเงียบ ยืนตัวแข็ง หันหลังไม่ยอมพูดอะไร หล่อนเพิ่งสังเกต รูปร่างของมันสันทัด และผมแห้งฟู ทำอย่างไรมันจึงจะยอมพูด แกเป็นใคร จะมาเอาอะไรที่นี่ เงียบ ไม่ว่าจะถามกี่ครั้ง ก็ไม่มีคำตอบ แก ร่างของมันเริ่มขยับเล็กน้อย ค่อยๆหันมา จารวีเตรียมมองหน้ามัน นึกถึงคำพูดของมารดา มันอัปลักษณ์ จะอัปลักษณ์แค่ไหน หล่อนเห็นเต็มตา น่าเกลียดน่ากลัวราวปีศาจ จารวีเบิกตากว้าง ตกใจ มือที่ถือปืนยกขึ้น กำลังเล็งสั่นละลิก อยากจะหลับตาปี เพื่อไม่ให้เห็นถึงความน่าเกลียด แต่ความตกใจทำให้กลับเบิกตากว้าง มันเดินเข้ามาใกล้ อย่า อย่าเข้ามา มันเดินช้าๆ อย่า อย่า อย่าเข้ามา หล่อนคิดว่าถ้าก้าวเข้ามาอีกนิดเดียว หล่อนยิงมันแน่ แต่หล่อนไม่มีโอกาสทำเช่นนั้น ปากหนาดำของมันเริ่มขมุบขมิบ เป็นภาษาอะไรที่หล่อนฟังไม่รู้เรื่อง จารวีตกใจอยู่ในภวังค์ ไม่รู้ตัว หล่อนถูกสะกดจิต ตาของมันเพ่งที่ตาของหล่อน หญิงสาวมีอาการเหม่อตาค้าง ปากหนายังขมุบขมิบด้วยภาษาประหลาด ห้านาทีต่อมา เอามือลง เสียงของมันห้าวลึก สั่งหล่อนด้วยภาษาไทย จารวีไม่รู้ตัว ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างคนต้องมนต์สะกด มือถือปืนยกลงแนบกับลำตัว ออกไป ไปฆ่านายรัตนพงศ์ หล่อนไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แม้แต่คำสั่งที่ให้ฆ่าบิดา ออกไป ไปฆ่านายรัตนพงศ์ มันออกคำสั่งซ้ำ จารวีหมุนตัวช้าๆ ชุดนอนของหล่อนเป็นสีขาวในความมืด จงไป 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 เสียงสั่งของมันยังดังก้องอยู่ในหู หญิงสาวเดินไปตามคำสั่ง แล้วหยุดอยู่หน้าห้องบิดา เอื้อมมือเปิดประตู แต่หล่อนเปิดไม่ออก ประตูห้องบิดาล็อกอยู่ภายใน ได้ยินเสียงมันแว่วมา เปิด ประตูจงเปิด เปิด ประตูจงเปิด สิ้นคำสั่ง จารวีเปิดประตูออกอย่างง่ายดาย จารวีเดินตามมนต์ที่สะกด ข้า ข้า ข้าในรัตนพงศ์ หล่อนหยุดอยู่หน้าเตียง รัตนพงษ์และสุภักดิ์หลับไหล โดยไม่รู้ว่าบัดนี้ลูกสาวกำลังจะก่อบาปปิตุฆาตโดยไม่รู้ตัว ข้า มือหล่อนยกขึ้นอีกครั้ง ปืนเล็งไปที่ร่างของบิดา รัตนพงษ์กระสับกระส่ายร้อนรุ่ม ฝัน เขากำลังฝัน ชายชราในชุดขาว ถือไม้เท้าหลังงองุ้มปรากฏกายขึ้น ท่าน ตื่นเถิด อันตราย เสียงบอกแว่วมาไกลๆ ชายชรา รัตนพงษ์คุ้นตาเหลือเกิน ในฝันเขามอง มองและเดินเข้ามาใกล้ ใช่แล้ว รัตนพงษ์รู้จัก ชายชราเตือนเขา ตื่นเถิด อันตราย ตื่น จงตื่น จงตื่น ขณะเดียวกัน เสียงจากในห้องที่ส่งมาสะกดจารวีก็กล่าวว่า ข้า ข้า เสียงในฝันคือ ตื่น ตื่นเถิด ท่าน รัตนพงษ์ตะโกนเรียก เมื่อชายชราค่อยๆเลือนหายไป อย่าเพิ่งไป ท่าน รัตนพงษ์ตะโกนสุดเสียง พร้อมกับร่างทั้งร่างทะลึ่งขึ้นนั่ง ตาเบิกกว้าง เขาตกใจสุดขีด เมื่อเห็นปืนในมือลูกสาว ด้วยความไว ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษของคนออกป่า เขาก็โจรหลบวูบ กระสุนผ่านทะลุหัวเตียง รัตนพงษ์ดีดตัวขึ้น โผล่เข้ากอดลูกสาว กระชากปืนมาไว้กับตัว จารวีตัวอ่อน ล้มลงกับพื้น รัตนพงษ์รีบรับลูกสาวไว้ทัน ลูกจา คุณสุภักดิ์สะดุ้ง เพราะเสียงปืน รัตนพงษ์อุ้มลูกสาวมาวางไว้บนเตียง แล้วเปิดไฟในห้อง ลูก ลูกเป็นอะไรไปคะ ภรรยาถามอย่างตกใจ รัตนพงษ์ส่ายศีรษะ รู้สึกกลัวจับใจ จารวีจะฆ่าเขา อุบลวิ่งขึ้นมาชั้นบน ท่าน คุณจา อุ๊ย คุณจาเป็นอะไรไป เสียงปืน สาวใช้หน้าตาตื่น รัตนพงษ์แปลกใจ เสียงปืนคืนนี้ อุบลได้ยิน แล้วเสียงปืนเมื่อคืน ทำไมอุบลไม่ได้ยิน หรืออาถรรพ์ เอาผ้าชุบน้ำมาให้หน่อย รัตนพงษ์สั่งสาวใช้ ร่างของจารวีสลบสลายไม่ได้สติ ค่ะ อุบลรีบจัดการตามคำสั่ง คุณสุภักดิ์เช็ดหน้าลูกสาวด้วยความรักและห่วงใย คุณคะ ยายจาเป็นอะไรไป ดิฉันได้ยินเสียงปืน รัตนพงษ์มีสีหน้าหนักใจ กระบอกนี้ไงล่ะ ปืนยายจา ใช่ ขโมยหรือคะ ยายจาเห็นมันและยิงมัน คุณสุภักดิ์เดา ยายจาจะยิงผม เขาบอกด้วยเสียงแหบแห้ง ภรรยาสะดุ้งสุดตัว อุบลเองก็ตกใจจนหน้าซีด ยายจาจะยิงคุณ เหลวไหล ลูกเรานะคะ คุณพูดอะไร รัตนพงษ์หนาวเหน็บ ขนลุก เรื่องที่เกิดขึ้นจะต้องมีต้นเหตุแน่ จารวีพอยิงพลาดก็สลบไปเฉยๆ มันต้องเกิดจากอาถรรพ์ จารวีถูกมนต์สะกด ใครสะกดจิตหล่อน มัน แสดงว่ามันมาอีกแล้ว และลูกสาวก็เกือบเป็นเหยื่อของมัน มาฆ่าเขา ยายจาถูกสะกดจิต เขาบอกภรรยา คุณสุภักดิ์ยกมือทาบอก คุณพระช่วย ดิฉันงงไปหมดแล้ว สะกดจิตมีจริงหรือคะ แล้วใครสะกดจิตยายจา เพราะอะไร ภรรยามีคำถามมากมาย รัตนพงษ์เป็นผู้เก็บความลับไว้คนเดียว ยากจะอธิบายอะไรให้ภรรยาฟังเพียงสั้นๆได้ คุณสุภักดิ์ เรากำลังผจญกับอาถรรพ์อะไรบางอย่าง ที่ผมได้มาจากในป่า คุณ อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลย ผมห่วงยายจา ลูกจะเป็นอะไรไหมคะ คิดว่าไม่ โธ่ รัตนพงษ์ลูบศีรษะลูกสาว โทรเรียกหมอไหมคะ ภรรยาถาม เขาส่ายหน้า ไม่ต้องหรอก ถูกสะกดจิตเดี๋ยวก็ตื่น คุณสุภักดิ์ขนลุก สะกดจิต ในโลกปัจจุบัน การสะกดจิตไม่ค่อยพบเห็นนัก นอกจากพวกไสยศาสตร์ หรือวงการแพทย์ที่รักษาคนไข้ด้วยการสะกดจิต ซึ่งคุณสุภักดิ์เคยอ่านพบในหนังสือ จารวีเริ่มขยับกาย คุณสุภักร้องอย่างตื่นเต้น ลูกจา หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้น คุณพ่อ คุณแม่ จารวีแปลกใจ สีหน้าของบิดามารดาไม่ดีนัก ในสายตาของหล่อน จารวีลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบห้อง ซึ่งเป็นห้องของบิดา อุบลคุกเข่าอยู่ปลายเตียง ทุกคนล้อมรอบอยู่ข้างกายหล่อน ทำไมจามาอยู่ที่นี่คะ บิดายืนยิ้ม ลูกไม่รู้ตัวเลยหรือ ลองทบทวนความจำ ความจำ อืม ลูกนึกอะไรได้บ้าง จา หล่อนขมวดคิ้ว จา เอ๊ะ จาเหมือนได้ยินเสียง ค่อยๆนึก จาตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงในห้องสมุด พลันหล่อนเบิกตาโต คุณพระ จาพบมันค่ะ คุณพ่อ มัน มัน คนเมื่อคืน รัตนพงษ์ใจหาย เดาไม่ผิดเลย มันมาอีกแล้ว มาสองคืนติดติดกัน แล้วไงอีก จายกปืนขึ้นจะยิงมัน มันกลับไม่กลัว แล้ว แล้ว ถึงตอนนี้ จารวีก็นึกอะไรไม่ออก จา แล้วไง หล่อนส่ายหน้า จาลืม จาไม่รู้ ทำไม ทำไมจาจำอะไรไม่ได้เลย หล่อนทำท่าจะร้องไห้ ลูกจา คุณสุภักปอบ คุณคะ ภรรยาหันมาบอกสามี ให้ลูกพักผ่อนเถอะค่ะ รัตนพงษ์พยักหน้า ลูก นอนที่นี่เถอะ อุบลก็เหมือนกัน ช่วยดูแลยายจาหน่อย เขาลุกขึ้นยืน แล้วคุณจะไปไหนคะ ห้องสมุด คุณ รัตนพงษ์เดินออกจากห้องแล้ว คุณสุภักสบตาลูกสาว ต่างมึนงงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่คะ จ๊ะ จาเข้ามาในห้องคุณแม่ได้อย่างไร แม่ก็ไม่รู้จ้ะ ทำไมจามานอนอยู่ที่นี่ จารวีพึมพำถามตัวเอง จา พรุ่งนี้เราต้องถามคุณพ่อให้รู้เรื่อง ไม่งั้นแม่ต้องเป็นโรคประสาทแน่ๆ คุณแม่ รอพรุ่งนี้นะจ๊ะ ค่ะ รุ่งเช้า สีหน้าของจารวีแจ่มใสขึ้น เมื่อลงมาทานอาหารเช้า แต่สีหน้าของบิดากลับอิดโรย เนื่องจากอดนอนทั้งคืน ระหว่างทานอาหารเช้า สมาชิกบนโต๊ะทั้งสาม ต่างปิดปากเงียบ ไม่พูดอะไร จนกระทั่งรัตนพงษ์ย้ายมาห้องโถง จารวีกับมารดาจึงเดินตาม จามีเรื่องจะถามคุณพ่อค่ะ เรื่องเมื่อคืนหรือ ค่ะ จา พ่อไม่รู้จะอธิบายอย่างไร แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก ซึ่งเรากำลังผจญอยู่ขณะนี้ คุณพ่อ ท่านโบกมือ ห้ามถาม แต่พ่อจะเป็นผู้บอกลูกเอง เฉพาะเรื่องเมื่อคืนเท่านั้น ค่ะ ลูกถูกสะกดจิต สะกดจิต ถูกแล้ว เมื่อคืนลูกได้เผชิญหน้ากับมันแล้ว มันหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว จาเกือบจะยิงแล้ว แต่จาก็ไม่ได้ยิง หลังจากนั้นจาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันสะกดจิตจาให้มาฆ่าพ่อ จารวีมือเย็นเฉียบ คุณสุภักดิ์ถึงจะรับฟังเรื่องนี้เป็นครั้งที่สอง ก็ยังหน้าซีด จา หล่อนพูดไม่ออก จาถือปืนเข้ามาในห้องพ่อ เป็นไปได้อย่างไร ห้องคุณพ่อล็อกทุกคืนนี่คะ หล่อนแย้ง นั่นล่ะ คือปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งของมัน จารวีใจเต้นแรง สัญชาตญาณบอกหล่อนว่ากำลังพบกับอะไรที่น่ากลัวมาก หล่อนกระพริบตาทีๆ มัน มันมีปาฏิหาริย์ ถูกแล้ว มันไม่ใช่คนหรือคะคุณพ่อ ถามออกไป หล่อนรู้สึกกลัว รัตนพงษ์กลืนน้ำลายยากเย็น พ่อก็ไม่แน่ใจ คุณพ่อ พ่อพบมันในป่า ป่าลึกมาก อาจจะเป็นที่ไม่มีคนเคยเข้าไปเลย จารวีหน้าเครียด อะไรกันคะ ท่านโคลงศีรษะ พูดไปอาจไม่มีใครเชื่อ เพราะนี่มันยุคสมัยไหนแล้ว แต่ในป่ามีพวกนี้จริงๆ ป่าลึกลับ อาถรรพ์ อิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งไม่น่าเชื่อ จารวีและคุณสุภักดิ์รวมทั้งอุบลขนลุก พ่อท่องป่ามาเกือบยี่สิบปี เจอความลึกลับของป่ามามาก แต่ไม่เคยเจอความลึกลับของมนุษย์ อาจจะไม่ได้เรียกว่ามนุษย์ พวกมันมีทั้งดีและเลว ลูกสาวจ้องหน้าบิดาเขม็ง พ่อไม่ได้เสียสตินะลูกจาเชื่อพ่อไหม ค่ะเมื่อคืนจาเกือบฆ่าคุณพ่อน่ากลัวเหลือเกิน การถูกสะกดจิตทำให้จาไม่รู้เรื่อง จากลัวค่ะคุณพ่อ กลัวว่ามันอาจจะมาอีกและเหตุการณ์อาจเกิดขึ้นอีก รัตนพงษ์สูดลมหายใจลึกๆเมื่อคืนถ้าไม่ได้เสียงเรียกในฝัน พ่อก็อาจตาย โชคดี ชายชราคนนั้นมาช่วยไว้ทัน ใครคือชายชราคนนั้นคะ คนที่พ่อพบในป่าเหมือนกัน ไม่ใช่พวกมันหรือคะ จา พ่อตกลงกับเพื่อนๆแล้ว ว่าทุกคนจะไม่พูดถึง เรื่องที่พบเห็นให้คนนอกได้รับรู้ แต่จาเป็นลูกคุณพ่อ พ่อต้องรักษาคำพูดนะลูกลูกผู้ชายต้องมีสัจจะ เพราะรักษาสัจจะทุกคนจึงปลอดภัย จาสงสัยอีกเรื่องค่ะ อะไรคือของที่มันจะมาเอาคะ ลูกจา ลูกสาวหน้าซีดแต่ก็ยอมรับ จาขอโทษค่ะที่จาแอบฟังคุณพ่อคุยกับอาวิรัต ลูกได้ยินอะไรบ้าง จาได้ยินเพียงมันจะมาเอาของแต่จาไม่รู้ว่าของอะไร และมันเป็นใคร บิดาหน้าเครียด จาเรื่องที่พ่อไม่อยากให้รู้ ลูกจะรู้ไม่ได้ จารวีหน้าเสีย บิดาลดเสียงกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า พ่อรักและเป็นห่วงลูกมาก พ่อไม่อยากให้ลูกรับรู้อะไรที่มันเหนือธรรมชาติ ต่อไปต้องระวังตัว มันอาจมาอีก บางที ลูกกับแม่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว จาไม่อยากไปค่ะ เรื่องนี้ขอให้พ่อคิดดูก่อน สองวันมาแล้ว บ้านวรุณธารักษ์สงบราบเรียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น จารวีกับคุณสุภักค่อยสบายใจ แต่รัตนพงษ์มีสีหน้าที่วิตกอยู่ตลอดเวลา จารวีไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคณะของบิดาเมื่อออกป่าครั้งล่าสุด กลับมาคราวนี้มีใครคนหนึ่งที่ตามบิดามาด้วย และตามมาเพราะประสงค์ร้าย จารวีหยุดความคิดเมื่อได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามา เมื่อชะโงกมองก็จำได้ว่าเป็นรถของชัยยา ชัยยาเป็นนักธุรกิจที่มีมาดเป็นนักธุรกิจเต็มตัว แต่งกายด้วยเสื้อขาวกางเกงสีเทาเข้มสุภาพเรียบร้อย ชายหนุ่มทักกับคุณสุภักตรงหน้าห้องรับแขก สวัสดีครับป้าสุภัก สวัสดีจ้ะ ลุงพงษ์ไม่อยู่หรือครับ ไม่อยู่ มาหาลุงพงษ์หรือจ๊ะ ไม่อยู่ไม่เป็นไรครับ คุณจาละครับ ชัยยาต้องถามถึงจารวีเสมอเมื่อมาที่บ้านนี้ เพราะพึงพอใจในความน่ารักของหล่อน น้องอยู่ห้องรับแขกแน่ ตะกี้ป้าเห็นนั่งอ่านหนังสืออยู่ เข้าไปสิ ป้าจะขอตัวไปดูในสวนสักหน่อย ครับ จารวีได้ยินเสียงชัยยาแต่ไกลแล้ว เมื่อชายหนุ่มเยี่ยมหน้าเข้ามา หล่อนก็ยกมือไหว้ สวัสดีค่ะ พี่ชัยยา สวัสดี อ่านอะไรอยู่ จารวีหยิบหนังสือส่งให้ชัยยา นี่ค่ะ เขารับมาอ่านหน้าปก ผจญภัยแดนอาถรรพ์ ชื่อเรื่องน่าอ่านน่าสนใจ ค่ะ จาอ่านจบแล้ว ตื่นเต้นจนต้องอ่านรวดเร็วทั้งเล่ม วางไม่ลงเลยค่ะ พี่ชัยยาจะอ่านไหมคะ ไม่ล่ะ ขอบคุณ พี่ชัยยาไม่อ่าน เพราะพี่ผจญภัยยิ่งกว่าในหนังสือแล้ว ใช่ไหมคะ ชัยยาสะดุ้ง จารวีรู้ว่าการเดินทางครั้งล่าสุด ชัยยาก็ไปด้วย ฉะนั้นเขาจะต้องรู้เรื่องทั้งหมด หล่อนอาจสอบถามได้จากเขา อยู่ที่ว่าเขาจะบอกหรือไม่เท่านั้นเอง ผจญภัยอะไร พูดอย่างกับการ์ตูน ชัยยาแกล้งหัวเราะ การท่องป่าครั้งล่าสุดของพี่ชัยยากับคุณพ่อ เจออะไรบ้างคะ ชายหนุ่มสะดุ้งอีกครั้ง อย่าพูดถึง เออ วันนี้พี่จะมาชวนคุณจาไปงานแสดงภาพเขียนด้วยกัน เขารีบเปลี่ยนเรื่อง จารวียิ้มแห้งๆ แน่ใจว่าชัยยาจะไม่ยอมบอกอะไรเหมือนบิดา ไปไหม เพื่อนพี่ไปมาแล้ว เขาบอกว่ามีแต่ภาพดีๆทั้งนั้น ไปค่ะ จาชอบพวกรูปภาพอยู่แล้ว เขามีขายด้วย ชอบรูปไหนก็ซื้อได้ จาไปขออนุญาตคุณแม่ก่อนนะคะ ครับ จารวีหายไปสิบนาที ก็กลับมาพร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ใบหน้าสดใส เพราะแต่งด้วยเครื่องสำอางเล็กน้อย ไปค่ะ และครึ่งชั่วโมงต่อมา ชัยยาพาจารวีมาถึงงานแสดงภาพเขียน ในสมาคมแห่งหนึ่ง รอบบริเวณห้องกว้างใหญ่ เรียงรายด้วยรูปภาพของจิตรกรมีชื่อ ผู้คนค่อนข้างบางตา คนที่สนใจเรื่องรูปจริงๆเท่านั้นจึงจะมา แรกๆ จารวีก็เดินเคียงกับชัยยา วิจารณ์และชมภาพแต่ละภาพ แต่ความชอบของหล่อนและเขาต่างกัน ภาพที่ตนชอบก็อยากชมนาน ภาพที่ไม่สนใจก็จะผ่าน หล่อนกับเขาจึงแยกย้ายกัน มีหลายคนกำลังขอซื้อภาพ ซึ่งราคาก็แตกต่างกันออกไป จารวียังไม่ถูกใจรูปไหนเป็นพิเศษ จนกระทั่งมาถึงรูปหนึ่ง อยู่มุมห้องพอดี หล่อนมองอย่างนึกชอบ ชอบมาก ชายคนหนึ่งเดินมาใกล้ หล่อนเห็นด้วยหางตาว่า เขากำลังสนใจภาพเดียวกับหล่อน ภาพปราสาทในฝัน เป็นรูปปราสาทตั้งอยู่บนเชิงเขา ปกคลุมด้วยต้นไม้รก คนวาดลงสีสันสวย ทำให้จินตนาการไปได้ไกล หล่อนสนใจจะซื้อ จบบทที่สอง